ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่สนใจที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำในเมืองพัทยา ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดนะครับ เพราะนี่คือ Wyndham Jomtien Pattaya โรงแรมคอนโดสุดหรูระดับ 5 ดาวสไตล์รีสอร์ทตั้งอยู่บนพื้นที่มากกว่า 13 ไร่ ในทำเลไข่แดงจอมเทียนพัทยา ตรงข้ามตลาดน้ำสีภาค ห่างจากไอคอนสยามพัทยาและมอเตอร์เวย์สายใหม่เพียง 5 กิโลเมตร ห่างจากทะเลนาจอมเทียนเพียง 800 เมตร และห่างจากถนนสุขุมวิทเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้น Wyndham Jomtien Pattaya คอนโดโรงแรมสุดหรูที่มาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ พร้อมศักยภาพในการให้ผลตอบแทนคงที่สูงถึง 6% ต่อปีทำให้เป็นโอกาสในการลงทุนที่ยอดเยี่ยม เราเข้าใจดีว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้น อาจเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ และนั่นเป็นเหตุผลที่เราเสนอการรับประกันผลตอบแทนคงที่ 6% ยาวนานถึง 8 ปี เพื่อให้คุณสบายใจและมั่นใจได้ว่าการลงทุนของคุณนั้นจะได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมอบผลตอบแทนสูงถึง 6%ต่อปี ในขณะที่กำลังก่อสร้าง นอกจากนี้ยังได้สิทธิ์เข้าพักสูงถึง 15 วันต่อปี และยังได้รับสิทธิ์ส่วนลด 15% ในการใช้บริการส่วนกลาง เช่น สปา ซาวน่า คาราโอเกะ ร้านอาหาร และคาเฟ่ และนี่คือห้องสตูดิโอที่มีขนาด 35 ตารางเมตร ภายในห้องจัดตกแต่งแบบผสมผสาน สวยงาม หรูหรา และลงตัว ครบครันด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เตียงไม้ขนาดใหญ่ โซฟาจัดเข้ามุม และโต๊ะทำงาน ห้องน้ำออกแบบอย่างประณีตหรูหรา สวยงาม มีอ่างจากุซซี่ ภายในห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน ตกแต่งอย่างหรูหรา เพื่อให้คุณได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ภายในพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรม จะมีสระว่ายน้ำบนพื้นที่มากกว่า 2,000 ตารางเมตร สวนบริเวณรอบโรงแรมออกแบบและจัดตกแต่งโดยสวนนงนุชทั้งหมด นอกจากนั้นเรายังมีบริการพิเศษไม่ว่าจะเป็นซาวน่า สปา คาเฟ่ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อรองรับลูกค้าที่มาใช้บริการ หากคุณสนใจในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ระยะเวลาการคืนทุนสั้น สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบคำถาม และให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการลงทุน ขอขอบคุณสำหรับการพิจารณาโอกาสในการลงทุนนี้ Wyndham Jomtien Pattaya